ครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เอ็กพาไปชมนะครับผมเหรียญหมุนเวียนทั่วไปที่เราพบเจอกันได้ตามท้องตลาดนะครับผมกำมือนี้นะครับมูลค่า 18,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเอ็กพาไปชมกันนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นเอ็กรับซื้อราคาเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเป็นเหรียญ1บาทปี 2529 นะครับผมตัวนี้นะครับจะมี2บล็อกนะครับผมช่อฟ้าสั้นให้ดูตรงนี้ตรงหลังคานี้ครับผมช่อฟ้ายาวเป็นแบบนี้นะครับผมนะแบบนี้ก็100ถึง300 บาทนะครับช่อฟ้ายาวนะครับ300ถึง500 บาทนะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญ5บาทปี 2546 แบบนี้ X รับซื้อ 300ถึง500 บาทนะครับผมแบบนี้นะครับ และอันนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับผมสำหรับเหรียญ5บาทปี 2540 นะครับผมราคารับซื้อ 4,000 ถึง 8,000 บาทครับ เหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญ10 ปี 2531 นะครับผมราคารับซื้อ 500 ถึง 800 บาทครับผมรวมมูลค่าทั้งหมดนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมนะเราสามารถหาพบเจอได้ง่ายๆนะครับตามท้องตลาดนะครับก่อนใช้พลิกดูสักนิดนะครับผมรับจริงซื้อจริงที่นี่ร้านทรัพย์ศิริครับ